สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะ มาดูวางแผนเทรดทองเนาะ มาดู Time Frame Week ก่อน Time Frame Week ยังไม่หลุด ไส้หลังซิกของ พี เอ buy อันนี้นะ อาทิตย์ที่แล้วมันลงมาเก็บ body ของแท่งนี้ก็คือเก็บไส้ถึงแถวนี้แล้วก็ดันขึ้นไปต่อ ส่วนในเอ่ออีกฝั่งหนึ่งยังมี พี เอ sell อันนี้ที่เป็นไส้หลังซิกอันนี้ ถ้าสัปดาห์นี้มันทำลายไส้หลังซิกเนี้ยได้ มันก็จะไป ที พี ข้างบน เอ่อ สามสองแปดสอง สามสองแปดสองบวก หมื่นห้าร้อยจุด สามสี่สามสอง ก็สามารถไปที่ สามสี่สามสองจุดห้า สามสี่สามสองจุดห้า ได้ ไปสิ ประมาณนี้ ถ้ามันทำลายไส้หลังซิกนี้ก็มีสิทธิ์ขึ้นไปต่อเนาะ อันนี้คือ time frame week time frame day time frame day เกิดอะไรขึ้น มาดูกัน time frame day เกิด พี เอ buy ไง เอ่อ อันนี้คือ พี เอ buy แท่งนี้นะ แล้วตอนนี้ก็เป็น พี เอ buy ในรูปแบบที่สองเหมือนกัน แล้วตรงนี้เป็นไส้หลังซิก ก็คือเป็นซิกค้ำซิก ก็มีโอกาสขึ้นสูงนะ ถ้านับว่าตรงนี้เป็น พี เอ buy อันแรก ไส้หลังซิกก็จะอยู่ตรงนี้ สามสามสามหนึ่ง ที พี หนึ่ง ห้าพัน จุด เอ๊ะ ที พี ที พี หนึ่ง จริงๆคือ สองพันห้าร้อย จุดเนาะ ที พี สอง ก็คือ ห้าพัน จุด ก็คือ สามสามแปดหนึ่ง ก็คือ สามสามแปดสอง สามสามแปดหนึ่ง เออ สามสามแปดหนึ่ง ก็คือตรงนี้นะ ก็มีโอกาสขึ้นได้เนาะ เพราะว่าเป็นซิกค้ำซิกใน time frame day ต่อมา มาดู time frame เอช สี่ เอช สี่ นี่ อ่ะ ทำลายไส้หลังซิกไปแล้ว อันเนี้ยมันคือการลงมาเก็บ body ใน time frame day เมื่อเช้า ดูนะ time frame day แท่งเนี้ยจริงๆไม่นับ เพราะว่าเป็นแท่งเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะ อันเนี้ยเป็นแท่งเขียว แล้วมันลงมาเก็บ body ไง อ่ะ จริงๆมันสามารถเก็บ body ได้ถึงตรงนี้เลยนะ time frame day แต่เดาว่ามันเลือกที่จะไม่เก็บ body แล้ว เพราะว่ามันทะลุ เอ่อ ไส้หลังซิกของ time frame เอช สี่ อันนี้ อันนี้คือไส้หลังซิกของ time frame เอช สี่ นี่ time frame เอช สี่ นี่ทำ พี เอ sell ใช่ไหม แล้วก็ตรงเนี้ยคือไส้หลัง โอ้ย ตรงนี้คือไส้หลังซิก เพราะฉะนั้นมันเลือกที่จะทำลายไส้หลังซิกและก็ต้องลบเส้นสีส้มออก ที่มันลงไปยังไม่ครบ ที พี มันแค่ลงมาเก็บ body ของ time frame day ไง อ่ะ ตอนนี้ เอช สี่ เลือกที่จะทำเป็น พี เอ buy อ่ะ อันนี้อาจจะนับเป็น พี เอ buy ได้ ก็ตรงนี้ก็คือไส้หลังซิกจุดเดียวกันกับ time frame เอช หนึ่ง เนาะ ก็เดี๋ยวลองนับขึ้นไปดู เอ่อ ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปติดกรอบวันนะ ก็ดูว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปได้ แล้วก็ชนะฝั่งนี้ไปได้ ภูเขาฝั่งซ้าย แล้วก็ยืนเป็น พี เอ buy นะ frame เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ก็ buy ได้นะ ไปดู เอช หนึ่ง เห็นไหม เอช หนึ่ง เกิดเป็น พี เอ buy แล้วนี่เป็นไส้หลังซิกเอ่อ ที พี หนึ่ง จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ตรงนี้ ถ้ามันขึ้นมาถึง สาม สาม ห้า สี่ กรอบนี้ก็คือกรอบวันเนาะ ก็แล้วก็ยืนกรอบวันขึ้นไป เกิด พี เอ buy ใน time frame เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ย้อนกลับลงมาก็ buy ขึ้นไป แล้วก็คอยดูเอ่อภูเขาลูกนี้ด้วย เพราะว่าเอ่อมีสิทธิ์ที่จะ sideway ก่อนได้ เพราะตอนเช้าแรงอาจจะยังไม่มี แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปติดกรอบวันเกิด พี เอ sell ก็ sell ลงมาก่อน ก็อาจจะ sideway ใน time frame เอช หนึ่ง ก่อนก็ได้นะ ตอนเช้าอาจจะยังไม่เลือกทางแต่ก็ไม่แน่เพราะว่า ดูสิ เอ็ม ห้า มันขึ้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 นไปอย่างเดียวเลยนะ ก็ดูดูอันนี้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติอันนี้ buy ขึ้นไปได้ก็ไปดูที่กรอบนี้ อ่า ถ้าเกิดไม่เกิด พี เอ buy ก็ค่อยๆดูไป แล้วก็ดูเวลาด้วย ตอนนี้ เจ็ดโมงสามสิบสาม ดู เอ็ม สามสิบ ก่อน เอ็ม สามสิบ ยังไม่ได้ลงมาเก็บ body ของแท่ง เอ็ม สามสิบ อันนี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะไปติดอันนี้แล้วก็ลงมาเก็บ body ก็ได้ หรือไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บ body ก็ได้ ก็อาจจะขึ้นไปเลยก็ได้ มันชนะภูเขากำลังจะชนะภูเขาลูกนี้เนาะ ค่อยๆดู ดูนิ่งๆแล้วนะ เมื่อกี้ยังดูมีแรงอยู่เลย อ่ะ ดูถอดไส้ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่ามันจะทำยังไงกับกรอบนี้ ประมาณนี้สำหรับเช้าวันนี้ครับ